สวัสดีครับ พี่เบนซ์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของโปรแกรม GIMP นะครับ ที่น้องๆได้เจอปัญหาในห้องเรียนนะครับ เรื่องของการลงสีนะครับ ที่ว่าเมื่อเราทำการเลือกบริเวณที่เราจะลงสีแล้ว เมื่อเราลงสีไปจะเกิดเส้นเกิดจุดขาวๆนะครับ ระหว่างเส้นกับพื้นที่ลงสีนะครับ ปัญหานี้ครับแก้ไขยังไงนะครับ วันนี้พี่จะมาแนะนำนะครับ แนวทางหนึ่งในการแก้ไขนะครับ ให้น้องๆนะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ นี่ก็คือ layer ของเส้นนะครับ ให้น้องๆลบทิ้งไปเลยครับ น้องอย่าเพิ่งตกใจนะครับ พี่ไม่ได้ให้ทำใหม่นะครับ ให้น้องสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาครับ พี่จะเปลี่ยนชื่อนิดนึงเพื่อความเรียบร้อยนะครับ เรียกชื่อว่าเส้นตัด ให้น้องนะครับเปิดมาบริเวณตรงนี้นะครับ path นะครับ บริเวณ path นะครับ ตรงนี้น้องๆจะเห็นนะครับว่า path ที่เราทำไปนะครับ มันยังอยู่ครบทุก path เลย เพราะฉะนั้นนะครับ น้องก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งทำ path ใหม่ทุก path นะครับ แต่ว่านะครับ การที่เราจะ stroke ทีละเส้นเนี่ย มันก็คงจะเสียเวลาแล้วก็ลำบากจนเกินไปนะครับ เรามีวิธีครับในการรวมนะครับ ในการรวม ให้คลิกขวานะครับ คลิกขวา จากนั้นนะครับกด Merge Visible Path นะครับ นี้มันจะขึ้นเตือนมานะครับ ถ้าเกิดเราไม่กดเปิดตาทั้งหมดนะครับ วิธีการกดนะครับ กด Shift นะครับ Shift แล้วคลิกซ้ายนะครับ ในการเปิดตาทั้งหมดครับ จากนั้นให้เราคลิกขวาใหม่ครับ แล้วกด Merge Visible Path อีกรอบหนึ่งครับ อาจจะเห็นว่า path ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้รวมกันเป็นตัวเดียวแล้วครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ และเมื่อเราดับเบิลคลิกนะครับ จะเห็นว่าจะมี path ขึ้นมาครับ ทั้งตัวเลย แล้วปิดตาไปนะครับ เพื่อไม่ให้กลายเป็นสีแดงนะครับ ปิดตาไป จากนั้นนะครับ ให้เรากด stroke นะครับ stroke ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดนะครับ Stroke with Pen Tool นะครับ ให้เราเลือกเป็น Pencil นะครับ อย่าลืมนะครับ Pencil จากนั้นกด Stroke นะครับ อาจจะเห็นว่าเส้นใหญ่เกินไปนะครับ พี่จะทำการปรับเส้นให้มันเล็กลงนะครับ นี่พี่ก็จะเปลี่ยนสีเส้นนิดนึงนะครับ สีดำมันดูหม่นหมองไป ก็นะครับ อย่าลืมนะครับ กดมาที่ path นะครับ แล้วดับเบิลคลิกนะครับ จะขึ้นเส้น path ทั้งหมดของเรานะครับ แล้วกด stroke path ย้ำอีกทีนะครับ เวลาทำงานทุกครั้งนะครับ ถ้าเราจะใช้ path นะครับ อย่าลืมกด stroke with pen tool นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็น pencil จากนั้นกด stroke นะครับ จะเห็นว่านะครับ เส้นทั้งหมดนะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว แล้วเมื่อเราลองลงสีดูนะครับ ลองลงสีดู ปึ๊บ ก็จะเห็นว่าปัญหาที่เราเจอกันเมื่อกี้ก็ได้หายไปแล้วนะครับ ก็จบกันนะครับ จบกับ tutorial นี้นะครับ จบแล้วนะครับ ก็ใครที่มีปัญหาอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณรูปวาดของน้องกีตาร์นะครับ ที่เอามาให้ tutorial กันในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมทำการบ้าน Blender ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ